ดีเจอ้อมค่ะมูเตลูนะคะคุณผู้ฟังบางทีเราก็หันไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์กัน <laughs> บางทีมันก็เขาเรียกว่าเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในช่วงเวลาต่างๆกันบางทีมันก็เราก็ว่าไม่ได้นะคะมูเตลูก็เป็นอีกเพลงที่น่ารักดีนะคะสำหรับพิกซี่เลิกกักแล้วรักก่อนนะคะWatch Your Step นะคะแล้วก็แน่นอนเราเริ่มต้นชั่วโมงนี้กับ playlist อันดับที่ 18 จนนิรันดร์สำหรับนุนิวแล้วมีคุณผู้ฟังทวงว่า พี่อย่าลืมเปิดจดจำ Only Monday เนี่ยนะพี่ติดผมเมื่อวาน โอ้ยเมื่อวานถามแล้วก็ไม่ตอบ <laughs> จะอยู่ไหม ไม่เป็นไร เดี๋ยวเปิดให้ค่ะชั่วโมงนี้ยังไงก็จะเปิดให้คุณผู้ฟังได้นะคะ ขอบคุณที่ทวงมาเอาว่าดีนะ ก็ทวงมาเราก็เปิดถูกป่ะเราก็ต้องทำตามที่เราพูดไว้นะคะแต่เราไม่รู้ว่าคุณผู้ฟังอ่ะบางทีทวงกันผิดเป็นครั้งเลยว่า
ต้อง
คือเราเปิดให้อ่ะปรากฏไม่ได้ฟัง
ไม่ได้ฟังพอดี
มันเสียดายแต่นี้มันตรงกันพอดีอ่ะสบายมากเดี๋ยวเบรกหน้าอีก2เบรกเดี๋ยวเปิดให้ แต่ชั่วโมงนี้คงจะต้องคุยกันก่อนสำหรับ ตอน 13 นาฬิกาที่ผ่านมาคนที่อยู่ในเขตกรุงเทพอ้อมว่าจำนวนเกือบไม่ถึง 100% หรอก เพราะว่ามันต้องมีคนตกค้าง
ใช่
ตกหล่นที่ไม่ได้รับข้อความที่เรากำลังจะพูดกันเมื่อวานนี้เราพูดว่ามันคือ Cell Broadcast ใช่ไหมคะที่จะเป็น ข้อความที่มาจากปภ.คือเพื่อจะเตือน
อือฮึ
เมื่อเกิดเหตุที่ ต้องรู้ ร่วมกันทำการอพยพใดๆก็แล้วแต่หรือขั้นตอนหรือว่าเป็นการยืนยันว่าสิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นอะไรอย่างไรซึ่งเขาก็มีการทดลองขนาดเล็กกลางใหญ่วันนี้ก็ถือว่าเป็นขนาดที่ใหญ่ขึ้นเพราะว่าทั้งพื้นที่จังหวัดเลยนะคะ5จังหวัดไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพอยุธยานครศรีธรรมราช อุดรแล้วก็เชียงใหม่ <coughs> รวมไปถึงคนที่อยู่ในรัศมี 1.5 กิโลเมตรนะคะก็ วันนี้คนได้รับจำนวนไม่น้อยซึ่งคนที่จะได้รับอย่างที่เราบอกกันเมื่อวานว่า 1 ไม่ว่าคุณจะใช้ Android หรือคุณจะใช้ iOS ถ้าคุณอัปเดตเวอร์ชันเป็นเวอร์ชันล่าสุด
อืม
คุณใช้ได้แต่การจะอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดมันก็ต้องขึ้นอยู่กับ1โทรศัพท์ของคุณนั้นเป็นรุ่นไหนบางทีบางรุ่นมันอัพไปถึงรุ่นนี้ไม่ได้ถูกไหม
ถูกครับ
ตัวรุ่นอ่ะมันไม่รองรับเวอร์ชันนี้แล้วอันนั้นก็เรื่องหนึ่ง
อืม
กับ <coughs> ตัวรุ่นรองรับแต่ความสามารถในความจุเวลาที่มันจะ install มันไม่ได้ถูกไหมพี่กวงมันมีใช่ไหมว่าถ้า
อือฮึ
capacity มันไม่พอ
อือฮึ
ความจุไม่พอ ต้องลบข้อความออก
อืม
ใช่ไหม
ใดๆ
มันถึงจะไปอัพเวอร์ชันได้อันนั้นมันก็มีส่วนหนึ่งแล้วก็ต้องเข้าไปที่ setting เพื่อที่จะไปเซตเปิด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 อะไรไว้บ้างไม่ใช่ว่าไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณไม่ได้ใช้ 4G หรือ 5G เขาก็จะบอกว่ามันจะมี SMS แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ตอนนี้แต่ว่าเขาจะจัดการทำให้เรียบร้อย สิ่งที่ได้นะคะอ้อมก็ต้องอัปเดต Android
ครับ
แล้วอ้อมก็เข้าไปเปิดเปิดเปิดไว้ให้หมดอะเอาเสียงเอาทุกอย่าง
อืม
เปรียบเทียบสำหรับ iOS กับ Android สิ่งที่ต่างกันคืออ้อมอะ
อืม
Android จะมีเสียงพูดออกมา
อือฮึ
เป็นภาษาอังกฤษ
อืม
เพราะว่าอ้อมใช้
เออเสร็จ
เป็นภาษาอ้อมเลือกภาษาอังกฤษใช่ไหม
อืม อือฮึ
แต่ข้อความเหมือนกันมันก็คือข้อความเป็นระบบทดสอบอย่าเพิ่งตื่นตระหนกใดๆมีทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษและสิ่งที่เหมือนกันคือมันเหมือนสั่นอยู่ในมือ
เหมือนกันใช่ ใช่ครับ อืม
แล้วก็ตืดตืดคนหูเลยแต่นี่แหละ
อืมๆ
มันจะทำให้เราหลับอยู่ก็ตื่นอ่ะ
ใช่
ตืดตืดตืด
และรู้พร้อมๆกันอืม
ใช่มันก็จะเป็นข้อความเดียวกันซึ่งเขาจะต้องมีการมีระบบของเขาว่า เริ่มจากใครส่งส่งไปที่ใครใครส่งไปที่ใครและอนุญาตให้สิ่งนี้ออกมาถูกไหมคะ
ถูกครับ
มันก็ ถือว่าโอเคในระดับของเสียงบางคนอาจจะชอบบ้างไม่ชอบบ้างบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันเบาไปหรือเปล่าแต่ในขณะที่หลายคนรู้สึกว่ามันดังแล้วมันก็สั่นนะแล้วพอมันมีเสียงพูดด้วยสำหรับบางอันมีเสียงออกมาแต่ก็มีเพื่อนบางคนก็บอกว่าของเขาไม่มีเสียง
ดังนะอืม ใช่ อือฮึ
มีแค่ข้อความ
อืม
ก็ยังโอเคแต่น้องที่ออฟฟิศได้ยินหมดเลยอ่ะแต่พอเราเข้าไปใน
อืม
Twitter บางคนบอกว่าไม่ได้ของตัวเองไม่มี
อืม อืม
อันนี้ก็น่าสนใจว่า
ใช่
อะไรที่เกิดเหตุที่ตกหล่นเพราะฉะนั้นนะคะเขาก็เลยมีการจัดทำเรื่องของแบบสอบถามนะคะทางมหาดไทยเนี่ยเชิญชวนพี่น้องประชาชนทดสอบระบบเตือนภัยไปแล้วถูกไหมคะหลังจากนั้นเขาก็เลยขอความร่วมมือประชาชนเนี่ยว่า
ครับ
สแกน QR code หรือว่ากดลิงก์เพื่อที่จะเข้าไปตอบแบบสอบถามได้แต่ลิงก์เนี่ยลองหาที่เป็นแบบ Official นะ
อืมใช่จากเว็บของมหาดไทย
เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวไอ้คนที่นิสัยไม่ดีเนี่ย
อา
มันมาทุกดอก
ฉวยโอกาสอีก
ใช่ไหมมันมาทุกดอกเพราะว่าวันนี้ในแบบทดสอบที่เขาส่งมาที่เขาส่งข้อความมันไม่มีอะไรให้กดลิงก์นะคะแต่สิ่งหนึ่งอะเอาว่า
อืม ใช่ครับถูกต้อง
ไม่รู้ว่านี่มุมเราคุยกับเพื่อน
อืม
ก่อนที่จะทดสอบสิ่งนี้ บางทีการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อทั่วไปอะมันไม่ถึงเพื่อนเราตั้งหลายคนไม่รู้เรื่องเลย
อืม อืมไม่รู้ข่าวเลย
คือไม่รู้กันทั้งนั้นเลยอะและเด็กออฟฟิศเราบางคนก็ไม่รู้
อืมใช่ๆ
บางคนก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นอะทำไมเราถึงไม่ใช้เครือข่ายของโทรศัพท์มือถือ
อืม
อำนวยความสะดวกในการใช้ข้อความเดียวกันและส่งบอกว่าจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้น
แจ้งล่วงหน้าอืม อืม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะว่าเวลาส่ง SMS วันเกิดก็เห็นส่งได้
อืมหรือว่าโฆษณาต่างๆอืม
ก็เห็นส่งได้ อันนี้เป็น SMS ที่มีประโยชน์และเป็นกำหนดการที่จะบอกว่าเราจะมีการทดสอบถ้าคุณอยู่ในจังหวัดนี้
อืม
จะได้รับในวันนี้ทั่วถึงกันน่ะ
จริง
ทำไมไม่ทำอะไรแบบนี้ล่ะ
ๆอืม
มันจะสักไม่เสียตังค์ด้วย
ไม่เสียตังค์ใช่
แล้วไม่ต้องส่งพร้อมกันก็ได้ทยอยส่งก็ตามความสามารถที่มันจะส่งพร้อมกันที่เท่าไหร่ถูกป่ะ
ใช่ใช่ครับ
ฝากไปให้คริส
อังคารคลุมโปง
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มปิ้งย่างสุกี้ชาบู พันท้าย อร่อยครบ จบในขวดเดียว และไอเฮิร์บยาอมสมุนไพรบรรเทาอาการไอ ขับเสมหะ
คลุมโปงนะคะอังคารคืนนี้ค่ะคุณผู้ฟังกับตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์น้ำจิ้มปิ้งย่างสุกี้ชาบูพันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้นถ้าไอต้องไอเฮิร์บยาอมสมุนไพรบรรเทาไอขับเสมหะช่วยชุ่มคอไอเมื่อไหร่ต้องไอเฮิร์บค่ะ
อังคารคลุมโปง X.